ตัวใหญ่ เฮาใส่ในนี่บ่ เอาเกียร์ส่งเลย ผงชูรสพูนเกียร์อยู่
ปลาจีปลาจีมาอีกแล้ว
ปลาจีพูนนะอู้
ตำไป เชื่อมเกียร์บ่จบบ่จบ ต้ม
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน
สุดใจพวกก็มาหอดพี่น้อง
ไปเบิ่งเบ็ดอยู่พี่น้อง
ปลา เฮาเสงได้กินก่อนมันกี้ว่าติพ่อใหญ่
ว่าปอมว่าสิจี้ว่าซั่นอยากกินจี้ปลา
สิกี้สิเผาว่าซั่น
ปลาน้ำขอน
เก็บปลาน้ำขอนเพิ่นพี่น้อง
อันนี้ปลาติดเบ็ดผมมา
<laughs>
ไปใส่เบ็ดปลาไหลปลาค่อกินเสยพี่น้อง
เออเอาขึ้นลงหูอยู่คือปลาคอยในหู
มันหูใหญ่
อืม
ปลาก็สิเซาะๆไปพ้อเด้อ
อืม
บ่อนอายุบุบะบุบะอยู่ของมันปลาอิหยัง บ่อนบักใหญ่เด้พี่น้อง
เออ
เบิ่งโอ้ยตัวซ้ำโปรตีน
พี่น้อง ปลาเค็งก็มีแต่ตัวใหญ่ เฮาใส่ในนี่บ่เอาเกียร์ส่งเลย อืม
จีปลา อันนี้พวกปลานาแล้งมันก็สิเป็นจั่งซี้แหละเนาะคล้ายๆว่ามันบ่แม่นอยู่นำห้วย
อืมมันบ่มีแนวกิน
ถ้าอยู่ช่วงนี้อยู่นำห้วยก็ไปซิดก็ มันบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง
ตัวแปะๆแต่ตัวแปะๆ
สิผสมกันอยู่ตอนนี้ปลา มันต้องประมาณ มีนาเมษาเนาะ
อันนี้เพิ่นนั่นเพิ่นมักอยู่ในขี้ตมนั่น
คอนะ ตัวใหญ่เลยนะ
มันขึ้นขี้ตมขึ้นขี้ตมบ่ได้
ตาย
ขี้ตมเลิก
เก็บจั่งใดก็เก็บบ่หมดดอกปลานำหนองอยู่แถวนี้พี่น้องขี้ตมมันหลาย
บ่ ขี้ตมเพียงแอวนี่เนาะ เพิ่นบ่อั่นรื้อเที่ยเนาะ
เราสิเผาทั้งจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
แม่น
เอาทั้งขี้ตมนี่ล่ะมันจั่ง
ป๊าดสิเผาเบิดนั่นติ
สิเอาแต่ปลาเข็งว่าไว้
<laughs>
พอเพิ่นละ
แม่น
พอ
บ่แม่นน้อยเด้พ่อใหญ่
ประคอไม่พอเพิ่นรู้
จั่งว่า
เอาแต่ปลาเข็งเนาะไว้
อืม
ผมสิเรียกเดี๋ยว
ถึงไปเขียงมันแบบที่พอกี้มัน
หาปลาเข็งใหญ่เราก็ไว้ถ้าไปป่นแม่
พอรู้เป็นหยัง
ปลาเข็งซุนี้มันสิโจ้สดๆอยู่เดี๋ยวเราสิเอาแต่ปลาข่อมันก่อน
เออเอาตัวใหญ่ๆไว้ถ้าไปป่นแต่ปลาข่อ
ปลาเข็งนี่มัน ซุมจั่งซี้มันมันดี เอาไว้ป่นก็ได้ เฮ็ดแจ่ว
จีน้ำละปลาเค็งตัวใดเป็นตะกี้กะจี้ อิ่มอยู่นะปลาคอเนาะ
ว้ายมันเหลือกินแล้วเนี่ย
เอออ่ะ
มันอยู่ในน้อยแล้วพี่น้อง ปีนี้จั่งใดมาลุยหม้องนี้ปานใดพี่น้อง
<laughs>
ปี
ตะกี้นี่มาอยู่ประจำเด้เนาะ
มาลุย หม้องนี้ มันเพราะว่ามันก็ มันมีร่มแหน่ ก็ทั้งหม้อง แทงปลาไหลก็อยู่นี่เนาะ แต่ปีนี้ ปลาอิหยังก็บ่คือดอกพี่น้อง
น่ะ
บ่ค่อยหลายคือแต่ปีที่แล้ว
อันนี้มันเกียร์มันหยังเอาเนี่ย
ผงชูรสปูนเกียอยู่พุ่น อยู่หม้องกองปลา เป็นไดจี้ปลาเฮา
สุกแล้วพี่น้อง
แม่นบ่ล่ะ
ก็สิค้างจั่งซี้ล่ะเอาออกจากไฟไว้ละ ปล่อยมันอยู่จั่งซี้เลยพี่น้อง ยามกินเราจั่งสิเอาออกไปกิน แต่ตอนนี้ก็สิ
ปลาคอตัวใหญ่ล่ะเฮ็ด
เน้นพุงมันแหน่ มันสิได้กินพุง
ทางหัวเนาะ เอา คือหน่อยแท้ตะกี้คือหลายอยู่
บ่เดะแม่
<laughs> บัดอยู่ในกระตาคือหลายอยู่บัดเอามากี้คือหน่อยแท้ซั่นดอก
มันบ่ได้รวมกันมันก็น้อยแหล้วเนาะ
<laughs>
มันกระจายกันอยู่พี่น้อง
เออ พี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำพ่อเอปอมนำสุดใจพี่น้องมัน
เออ
กินนำหมู่บ่ได้ วางกล่องบ่ได้พี่น้อง เอาพ่อใหญ่ใส่ละปลาไปใส่ซะเบิด
มาเด้อครับบัดนี้ นี่ดิ เต็มฟ้าเขาอยู่นี่
คือเก่ายายแท้ พี่น้อง
ปลาจีปลาจี
ปลาจีพูนน่ะอู้
มาอีกแล้ว
อันนี้อันแก้วหยังก็พ่อใหญ่แก้วมดแดง
เจียวหมดแดงดิ
อันนั้น
ตำบักแตงใส่หมดแดงคือกัน มากินอยู่ตรงสิแหละครับสวยซ้ำน้ำก่อนเขาก็ ลังเสียก็มาลังเสียก็มาบ่ได้ดิเพราะว่ามัน ยุ่งยาก
ลืมบ่หยังดอกนี้ลืม
มีใบนี่กินบ่ได้มั้งใบไม้นี่
บัวใบแก่แต่ว่าบ่เบีย
ใบเก็บปกติแล้วมันบ่เบียดิ
แต่ว่ากินบ่ได้กิน
อันนี้มันเอาไว้หั่นละ
บ่ได้อยู่แต่ว่าบ่เบียพี่น้อง
ขมบ่
โอ้ยข้างๆแล้ว
จากมันขมบ่บ่
จุ นี่มันจะแม่น จำเข้าไปนี่ กับเจียวหมดแดง นี่ โอ้ย แต่จิตว่าหมดแดงนี่ หมดแดงนี่เป็นแนวสมที่แซ่บที่สุด
กินข้าวอยู่ทงเด้อพี่น้องมาเนาะ
โอ้
พากันมาแท่งปลาไหล
ปีที่แล้วนี่มา สิมาเอาปลาน้ำขอนอยู่ซอยนี้อยู่เลยเนาะ
แม่น
ปีนี้บ่มีเลยเนาะ
เพิ่นสาแต่หัวปีแม่ปีนี้ เราบ่ทันได้แล้วธุระอยู่ เพิ่นแล้วแล้ว <laughs> เพิ่นมาสาก่อน
บ่สาวว่าได้เด้ปีนี้เขาเจ้าเฮ็ดนาปังหลาย
มา
อืม
เขาเจ้าต้องเสียวหน้ามาดิ
ฟ้าว
มาเด้อแน่นเอ้ยตัวนี้ตัวเอี่ยมเด้อเอี่ยม เอ๊ะปีใหม่เฮามาอยู่พี่สิบ่ดีกว่าอยู่บ้านบ่วะ
ขี้คร้านเที่ยวเข้าบ้าน
บ่แม่นดอก เจ้าของนาเขาสิว่ากูสิจูดเฟียงบ่สิว่าอีกล่ะ
เออ
บ่จุดบ่จุด
<laughs>
กูบ่หนีเป็นกูจูดเฟียงบ่ได้
เจ้าหมดแดงพี่น้องเอ้ย แม่อ้วนแม่สม สมก็สร้างเขาแต่ว่าให้มันเจอพักกระโดน
แม่นพี่น้อง มันสิตัดกันดีดี
สมกับฝาด
ปลาไหลก็ได้อยู่เด้อครับ ลืมหม้อยาว กินจีปลาขอหน่อยก่อน บ่เกินปีใหม่แพร่หลายกว่าเก่าอีกปลามัน คือปลาวันเฮานี่ มันก็คล้ายว่า โอ้ผู้ใดอยากเก็บก็เก็บไปแต่ส่วนมากเขาเจ้าได้คัดเอาแล้วก็นี้ไป กินไปขายไป
ถ้าเขาสูบน้ำใส่ มันก็สิลงหนองเขาคือเก่าเนาะ
แม่น สาวใส่ด่างเด้อพี่น้องพอฝอยมันจมมันอยู่นี่เนี่ยบ่มีหมู่พะนะ
พ่อใหญ่ฝอย คือบ่ลงเมื่อคืนนี้พะนะ
ใส่เสียสูบชีพสามผืนผู้เดียวเนาะ โอ้ยสูบไปใส่แหน่ซั่นว่าสูบอ้อมตัวเลยพะนะ
นาเพิ่นอยู่นี่บ่
บ่ อั่นเรือนเลาอยู่ทางพู้น ทางอั่นออกไปบ้านขวาวแหม ทางไปบ้านพ่อใหญ่
เนาะใจหัวเนาะ
เลามา อั่นถ่ายเอกสารมื้อเช้า เลาเลยมาถาม คือบ่ลงพะนะ บ่มีคนจักคน
บ่มีหมู่
มีผมผู้เดียวพะนะ บ่มีหมู่เหลียวไปไสก็ ลูกเล่ลูกเล่อยู่พะนะ เป็นใดหั้นนี่พ่อใหญ่ ดีดีพะนะ
คันบ่มีหมู่แม่นรถดังมันอยู่ผู้เดียวมันถึกหลาย
เลาได้8 โลพะนะ ลงเด้อลงเด้อมื้อแลงพะนะว่า ลงอยู่ลงอยู่พ่อใหญ่ดอกไปเป็นหมู่แหน่โว้ยเหลียวไปไสก็บ่มีหมู่เว้ยพะนะว่า เฒ่ามาส่งข่าวเฒ่าไปส่งข่าว
นั่นแหละเขาจะเอิ้นว่าคนหักกัน คันบ่เห็นนี่บ่ตามหากันดิ
เออ
พ่อใหญ่หนูอะ
พ่อใหญ่หนูบ่ถามดอกมีแต่เฒ่า
บ่ได้จักเทื่อ
ยิ้มเยาะเย้ยอยู่หั้นล่ะเฒ่า
บ่ได้บ่ได้
เออ ถามยามใดก็บ่ได้ ตั๋วตลอด
<laughs>
มันใส่ด่าง ก็ใส่แต่มื้อเพิ่นป่วยอะมั้ง
ใส่ไปใส่มาตัวว่าเป็นตุ่ม
เออ
คัน
<laughs> เปียขาเปีย
หอยคันหลายเลย
เออ น้องทมยังได้จังสิมีหอยคั้นซั่นเด้เดี๋ยวนี้
เนี่ยเขาเอิ้นว่าตัวแสบอ่ะหรือตัวแสบหรือว่าตัวยุ่ง
อา
มึงจับแจงเด้อ จับแจงเขาก็ใส่หมดแดงคือเขา
อืม
เออปาด เขาใหญ่เด้อเขาก็ได้ ปาด ก็แสบหลายอยู่เขาถุงเนาะ
บรรยากาศเก่าๆเด้หม้องนี้
ปลาเด้อปลาเด้อ จุเจียว นี่ ผู้ใดบ่เคยกินเจียวหมดแดงนี่ มาหับ ก็บอมเด้อกินทานมาเกิดเหตุกินเด้อมึง
มดแดงก็หลายดอกพี่น้องอยู่นี่แต่ว่ายามเป็นแม่เป้งยามเป็นไข่ มันบ่ทันเขาเนาะ
ลองเบิ่ง นอดเดือน5เดือน6เดือน6เดือน7นี่ฝนตกปั๊บนี่ มีอยู่แล้วห้างแต่ว่ามีใครบ่มีตัว
เราบ่รู้จักคือเพิ่นดอกว่าหม้องใดมันเป็นไข่บ่เป็นไข่
โอ้แม่นสายแง่เนาะ <laughs>
อยู่กูนะ บ่อยขึ้นกำแพงกูแล้วขึ้นไป
อืม
แหย่ไข่มดแดง <laughs>
<laughs> เพิ่นหามดแดงกัดที่ต้นกำแพงลงแล้วบ่ขาหักกันเด้
มันบ่ได้สิย้านหยังเลยแหมโอ้ว่ะ
ก็มาสอบกับแม่ท้องน้อยใจเลยว่า บ่เหลือดอก
อืม ไปฮอด คนขวดหมุนอุ้ยปุ้ยอยู่นอนนำข้าง
เนี่ย
อืม
แสดงว่า เขามาใส่เบ็ดนำน่ะ
บ่ให้มันแทงตอนสาสางนั่นล่ะ
ถึงทางใส่เบ็ด กันอยู่กับเฮาดิ
พ่อใหญ่เราสิบ่ได้กลับคืนอีกติซั้นดอกมาเบิ่งแหน่อั่นฝั่งสางหมุนอุ้ยปุ้ยอยู่ซั้นดอก
มันแล้วแต่มันไผมันดอก ก็บอกว่า แต่ว่าก็บ่เป็นตามีจักตัวอีหลีนั่นล่ะ ไอ้ท้องไปแล้วก็น่าจิตจื้อก็ยังสิบ่ได้หยังเนาะ แต่ว่าตัวหวานบ่แม่น
มาแทงปลาไหลแต่ว่าได้กินข้าวกับจี่ปลาข่อพี่น้อง
บ่มีหมอยาว
อืม
จีอย่างเดียวเลย ปลาไหลตัวหลายๆตัวอยู่ดิ
อะไรน้อย
ปลาไหลตัว ถือดังค่อยๆ
<laughs>
แปะเพิ่นมาว่า แต่ว่าก็ถือว่า โอเคอยู่ แต่ตัวยาท้องได้ประมาณ 3-4 ตัวนี่เนาะ
อืม ไม่
ได้อยู่ดิ
แอนหกโตอยู่ติสุดใจ6 7บ่
มานั่นล่ะ
มีพี่น้องเอ้ย ทุกวันนี่พอถือ
ได้ตัวเดียวได้ตัวแรกขึ้นมาเศร้างาบๆอยู่ <laughs> ไอ้ปอม นั่งเศร้าเลย
กำลังบ่คือเก่ามา บ่ทันได้ขึ้นมาอีก
ต้มมันหลายครับ
อืมเทิงเมีย
เหนียว ต้มก็บ่ถือว่าเท่าไรดอก
คนบ่ค่อยได้ออกกำลัง
แต่ว่าเหนียวคักขนาดถึกแล้วเนี่ย จักสิได้บ่ได้เนาะ
ตัวหนึ่งสละว่าสิบ่เอาตัวสุดท้าย่นี่ <laughs> ดินเหนียวคักทั้งอยู่เลิกจำแขนพุ่นเนาะบัดนี้พันตัวน้อยบาน
วาสิบ่เอาแล้ว
สิบ่เอานะว่า <laughs> ว่าอย่าปลอมใจออกแล้ว
เดี๋ยวมันก็บังเอิญมันก็นี่ตัวน้อยไปได้ก็นำไปถึงเรื่องก็ได้ ถึงตัวใหญ่สองตัวมันเศร้าเด้ ว้าย ทั้งตื่นๆกุมันอุ๊ปะทุบ่สนุก ว่าน้ำเบิดน้ำแม่นตัวจงทากันอ้อมอยู่สนุกว่า
อืม
ในการนี่ล่ะ
ไปปลอมมาตัวน้อยๆตัวน้อยๆหนึ่งบ่นะเอ้ยบัดเอาขึ้นมาเหลืองอุ้ยหุย
<laughs> พอตัวเป็นผู้เว้าฟังแต่ว่าเพิ่นบ่เคยฝึกให้เฮาแทงเที่ยดิ เว้าซื่อ
อืม
แทงปลาไหลเห็นใดมันสิแม่นมันสิหมานเฮาสิจักเพิ่นเว้าเดะ แต่พ่อบ่เคยสอนหรอก ว่าไปแทงแม่ง ตัวก็เป็นคนสำคัญอยู่ไปลักแหลมเพิ่นบัดนี้ ไปใหม่ๆบ่จักเนาะ สั่งบ่เคยมีมันก็บ่มีเด้อปลาไหล โอ้
พ่อใหญ่ปองกำลังกินข้าวแซ่บ
จับเลยครับ จะสว่าต่อ
ข้าวง่ายตาเหลียกเด้อเนี่ยพ่อใหญ่
จำ
ข้าวง่ายเที่ยงง่ายบ่าย
ปื๊ดเบิ่งนะ
สุดใจคือบ่กินตัวใหญ่นั่นน่ะ
ตอน
<laughs> เอ้ย น้ำลายไหล
ตำเจียวมดแดง
ตาส้มคัก
มันก็สมบูรณ์กันล่ะ โอ้โธ่ กินแล้วเขานอนบ่
นอนพักผ่อนอยู่นี่ก่อนล่ะเนาะ มื้อนี้บ่หนาว
เป็นตาอยู่อยู่ไสก็ได้มื้อนี้
แต่อยู่บ้านหนาวอยู่นะ
ถึงคือพ่อเว้าบ่
แม่น
ไปอยู่ทุ่งนี่
มันลมแรง
บ่เกิน3มื้อมันสิฮ้อน
มันแดดมันหลายกว่า
อืม
ครับผมมื้อนี้ก็ โอ้ขอบคุณ FC ทุกคนเลยครับผมก็ไปจังซี่ล่ะ หาอยู่หากินแบบธรรมดามันเมียงเฮาแต่ว่าเฮาก็ต้องเฝ้าหนีแต่เขาคือจังไฟนั่นน่ะ ไปเที่ยวนอนหลับไปเที่ยวไฟมาใหม่สิวางเลยเดี๋ยวแต่เครื่องตัวสิ
หา หาเพิ่นสุมเฟียง <laughs>
รถก็ออกบ่ได้เดะ
เออหน้านี้คนสุมเฟียง
บ่เด้ ครับมื้อนี้ก็ ขอบคุณ FC สุผู้ทุกคนเด้อครับว่ามาหาอยู่หากินก็ได้อยู่เด้ครับ บ่ได้น้อยก็ได้หลาย บ่ได้หลายก็กินข้าวกับปลาแดกกับตำแจ่วหมูแดงไปเลย เอาจังซี่แหละครับสำหรับมื้อนี้ผมก็สิ กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ